สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนวันนี้พาเลาะสวนอีกแล้ว อยู่ในสวนคือเก่าวันนี้บ่ได้ไปทางใดพี่น้อง เลาะสวนเลาะสวนชมสวนพี่น้อง คนทำสวนเรียน วันนี้ฉีดยาพ่นยาพี่น้อง พ่นยาพ่นยาคือเก่าเหมือนเดิม ทำหน้าที่คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย พาเลาะสวนอีกก่อน เลาะสวนเหมือนเดิม พ่นยาเด้วันนี้ฉีดยาพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย ทำงานสวนก็ดูแล ไปแบบนี้แหละ ครบรอบพ่นยากับพ่นยาฉีดยาพี่น้อง พ่นก็คือฉีดฉีดก็คือพ่นนั่นแหละเนาะพี่น้อง แล้วแต่ผู้สิเว้าแล้วแต่ผู้สิฮ้อง เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละคือการทำสวนเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าหญ้าตัดไปแล้ว เปิดน้ำไปพร้อมได้พี่น้องวันนี้ เปิดน้ำแม่พ่นยานำ เอาทั้งสองทางเลยพี่น้องมันสิได้แล้วไวๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย การทำสวนเขาก็บ่มีหยังหลายเขาก็สิเผา สวนแบบนี้แหละ เผาสวนไปนำ เป็นมือกล้องไปนำพี่น้องเอ้ยลากสายไปนำ สิตกคลองแล้วพี่น้อง ตกคลองแล้วจะตกคลองแล้ว ให้พี่น้องเบิ่งไปรอบๆ ดูแลสวนหรือว่าทำงานสวนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ดูแลสวน สวนทุเรียนหรือว่าสวนหมากทุเรียนพี่น้อง โอ้เปิดน้ำอยู่ฝั่งนะ ฉีดฝั่งนี้แล้วจังสิเปิดน้ำมาฝั่งนี้พี่น้องต้องสลับกันไปเนาะ เพราะว่าเราเปิดน้ำไปนำเราก็ฉีดยาไปนำ เห็นบ่พี่น้อง นี่ยอดที่สองเลยพี่น้องยอดที่สองออกมาแล้วสิเริ่มแก่แล้ว ช่วงนี้เราก็ช่วงทำใบทำยอดเนาะพี่น้องเราก็ต้อง เล็งยอดเพราะว่าอีก อีกบ่กี่เดือนบ่อีกเดือนอีกยอดหน้าพี่น้อง ยอดที่สามเราก็สิได้ลงสารเอาดอกหรือว่าเอาหมากกันแล้วพี่น้อง อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็พาพี่น้อง มาชมสวนพี่น้องพ่นยาไปนำฉีดพ่นยาไปนำเปิดน้ำไปนำพี่น้องฉีดยาพ่นยานั่นแหละพี่น้องเอ้ย ว่ากำหนากำลังนั่นแหละคนทำสวนเรียนก็ได้ คอยเปิดน้ำอยู่พังนะ ให้พี่น้องเบิ่งตามใต้หลุมๆน้ำใต้ดินน้ำพี่น้องใต้เงาใต้โคนเนาะ ต้นก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้อง ต้นก็สิอยู่ประมาณนี้ นี่แหละพี่น้องคนทำสวนเรียนก็ได้ เอาเบิ่งสำนี้แหละพี่น้อง